อาหารเป็นยาละผักปลากินดี อากาศดีๆและชีวีโสภา ออกกำลังกาย สบายอุรา อารมณ์หันษาและเฮฮาทั้งปี
สวัสดีครับพบกับรายการ เก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะ ยุคนี้นะครับ สีต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมากเราอยู่ในโลกแห่งการต่อสู้ครับ ระหว่างทางบวกกับทางลบ ความมืดกับความสว่าง ความร้อน กับความหนาว และสีสันก็เป็นเช่นเดียวกันครับ มีทั้งสีร้อนสีเย็น สีที่หลากหลายนะครับนะฮะทางบวกแล้วก็ทางลบ มันมีแตกต่างกันออกไปครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นสีเขียวกับสีน้ำเงิน ที่มีคุณสมบัติในทางบวก ทางโหราศาสตร์ สีเขียวคือดาวพุธครับ สีน้ำเงินคือดาวศุกร์ครับ ทั้งสองดาวนี้เป็นคู่ธาตุน้ำอสีติธาตุครับ สมัยก่อนนี่นะการสวมใส่เสื้อผ้าที่เราใส่นี่นะครับ ผู้มีฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวย เท่านั้นครับ ที่สามารถสวมเสื้อผ้าได้อย่างหลากสี โดยทำกรรมวิธีย้อมผ้า ด้วยสีธรรมชาติแล้วนำมาใช้ แล้วก็มีราคาแพงมาก ทุกยุคทุกสมัย ที่ผ่านมานั้นแหละครับ สีจะเข้ามามีบทบาทครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเสื้อผ้า เมื่อมนุษย์มีความรู้สึกเป็นอิสระ มีจิตใจ แช่มชื่นเบิกบาน สีทางสื่อของเสื้อผ้าก็จะออกมาบางเบาสดใสตามไปด้วย ถ้าเราจะสังเกตสีสันของธรรมชาตินะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลครับ มันจะสัมพันธ์กับความเปลี่ยนแปลงของแฟชั่นโลกวันนี้จะขอเสนอเมนูห่อหมกทะเลผัดแห้งตามผมมาในครัวเลยครับครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวทะเลนะครับนะ <laughs> เมนูวันนี้เราจะเสนอห่อหมกทะเลผัดแห้งครับกุ้งกับปลาหมึกนะครับมันจะต้องมีการล้างนะครับเพื่อมันมีคราบกลิ่นคาวอาจจะมีอะไรๆเจือปนมานะครับน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทอง ทำได้ครับ เคล็ดลับการปรุงอาหารนะครับนะของก๊กกงนะครับอยู่ที่ทำน้ำปรุงครับอันนี้สำคัญมากครับนะฮะเราจะทำยังไงล่ะครับนี่ เราก็จะเอานี่แหละครับนะพริกแกงเผ็ดนี่นะครับเราก็แบ่งเป็นสองส่วนครับนะฮะส่วนหนึ่งก็เอามาผสมกับน้ำปรุงอีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ผัดครับ ตามมาด้วยนะครับนะฮะนี่พริกเผาครับพริกเผานะฮะ เขาบี้ซะก่อนให้มันเข้ากันนะครับนะฮะ พอเสร็จปั๊บเราก็ตามด้วยนี่แหละครับนะฮะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยนี่แหละครับกะทิครับกะทิสดนะครับนะฮะ ครับพอได้แล้วครับเราก็อย่าลืมครับตอนนี้แล้วครับนะนมจืดเลย เอานมจืดใส่เข้าไป ครับตอนนี้ก็ไข่ครับไข่ไข่ใส่เข้ามาเลยแล้วก็ตีซะหน่อยนะครับ ให้มันรู้สึกจะฟูนะฮะเนี่ยตอนนี้ตามด้วยเลยครับ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับเอาสองช้อนตามสูตรครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับเอาแค่หนึ่งช้อนนะครับ ปิดท้ายด้วยนี่แหละครับ น้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ อีกหนึ่งช้อนนะครับ ทุกอย่างเราก็ปรุงน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดกันเลยนะครับ ครับเปิดไฟแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำมันครับเดี๋ยวจะมาผัดพริกก่อนนะครับ พอเคลียร์กระทะดีแล้วครับเอาพริก แกงเผ็ดใส่ไปเลยครับ กินมาแล้วครับเราก็จะใส่นี่เลยครับนะฮะ ปลาหมึกครับมันจะ สุกยากนะครับนะฮะ พอมันสะดุ้งปั๊บเราก็ใส่กุ้งครับ นี่แหละครับของทะเลแล้วครับนะฮะ เราก็ใส่หอยแมงภู่ครับ กลิ่นกลิ่นพริกมันฉุนดีเหลือเกินนะครับครับตอนนี้ก็เราจะใส่น้ำปรุงเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องผัดให้มันแห้งๆหน่อยนะครับนะฮะ มันก็จะเรียกว่า ห่อหมกทะเลผัดแห้งเลยครับนะฮะ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับมันจะได้หอมตอนนี้นะฮะ หอมใบมะกรูดนะครับนะฮะแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าซอยลงไปนะครับนะฮะ ปิดท้ายด้วยนี่แหละครับ ใบโหระพาครับนะฮะ ให้มันมีสีสันหน่อยนะครับนะฮะ เหลืองแดงเขียวครับโอ้โหสุดยอดเลยครับตอนนี้เราก็จะชิมกันนะครับนะฮะ อือหือล้ำอร่อยสัก ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และฉลากทองครับนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพครับทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆ ถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี